องคมนตรีเป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จากผู้มีจิตศรัทธา วันนี้ณสำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จากผู้มีจิตศรัทธาดังนี้ นางจุฑามาศเบญจรงคกุลผู้แทนนายสมศักดิ์รงควิลิตมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจำนวนสามล้านบาทเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยและใช้ในภารกิจต่างๆตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ กลุ่มบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดนำโดยหม่อมหลวงอรดิตสนิทวงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่มอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจำนวน สองแสนสามหมื่น บาทจากการจัดโครงการสยามรวมใจไทยช่วยไทยที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการจำกัดนำโดยนายอเนกศรีสำราญรุ่งเรืองนายกสมาคมมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจำนวน หนึ่งแสน บาทจากการจัดเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกที่กระทรวงศึกษาธิการเพื่อนำไปใช้ในภารกิจต่างๆตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ และโครงการช้างเผือกสืบสานปณิธานพ่อภูมิพลนำโดยนายอเล็กซานเดอร์แฟรงค์ประธานโครงการมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศลจำนวน หนึ่งแสน บาทเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จะนำไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของผู้มีจิตศรัทธาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศทั้งการมอบเงินสงเคราะห์แก่ครอบครัวที่เสียชีวิตจากสาธารณภัยและการให้สงเคราะห์ด้านการศึกษาโดยตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันมูลนิธิได้มอบถุงยังชีพพระราชทานช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือไปแล้วจำนวน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือนรวม แปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสอง คนเป็นจำนวนเงินกว่า สี่สิบสาม ล้านบาท